แทแดน สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องนุ๊กเกอร์ลำเพลินโชว์ Official นะครับ โอ้โห วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
แน่ วันนี้เรามาแสดงอยู่ภักดีชุมพลนะครับ อยู่
ถึงพักดี
จังหวัดชัยภูมิอีก 7 กิโลครับ
อันนี้ถึงพักดีหรือยัง
ตอนนี้เรามาแวะ
อ๋อถึงแล้ว
เรามาแวะถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงอะไรเนี่ย
เขาเอิ้นว่าอย่างเขาพังเหยบอก
เขาพังอะไรอะ เขาพังเหย
เขาพังเหย
อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ อันนี้ก็
จุดชมวิวค่ะ
พี่เตยเต้ยก็พา น้องซุกี้ น้องมีมี่มาฉี่ เนี่ยมาอยู่กับทีมงานของเรา
เราอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่จุดชมวิว
เขา
เขาพังเหยค่ะนะคะ
อย่าผวนคำนะ
เออไม่ไงไม่ช่องเตยเตย อันนี้เป็นไม้เรานะคะ เราก็จะเอาไว้สัมภาษณ์นะคะ
เออ เออสัมภาษณ์
ปากไก่กับปากคน
<laughs> นี่แหละครับ เราพามาดูวิว
ของไก่ก็ผัก
เอ้ย บรรยากาศแบบเลิศ
รูปหัวใจแม่น้ำแม่น้ำอ่ะ
ไหน
เห็นเวทีเราไหม
แม่
ไหนเวทีเราอยู่ไหนอะ
นั่นไง
โมแมน
แมน
มันอยู่หน้าที่ว่าการเพื่อนนี่มันโมแมนที่ว่าการ
เอามา เอ๊ะ ไป
ขับแลนเราก็อยู่วะ
เฮ ล
ขับกับเขาแลน
ฟ้าบรรยากาศแบบดี จุดชมวิว
เฮ้ยยี่เตยมันวิ่งมา
มาภูเขาด้วยครับ
มาพวกเขาบอก เขาเลี้ยงผานี่มาผา
ไหนถ่าย
ระวังขาบน้องเด้อเอาออกแม่ไม่เตยไอ้อุ้มแม่
อืม
อย่า
หมามันบ่เลือกเดีย
ไม่ยัง
บรรยากาศดีมาก นะ ขายบัตรหน่อยวันนี้บัตรเท่าไหร่
วันนี้บาท80 บาทนะคะ
อ่า
เอายามไปใส่เอายามไปคุณนะ
สอดแจ้งบ่
เรา แสดงซอดแจ้งบัตร80
หงายบึ่มลงไปแล้วกูไปคุบเอาเด้อ
ว่าไงกิ้งซื้อ
วันนี้พบกับพวกเรานะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับบัตร80 บาทครับสอดแจงครับพี่น้องอย่าลืมมา ให้กำลังใจกันทุกคนนะครับ
ขอสักผลงานเพลงนะ น้ำมูลไหลหลัง
น้ำมูลเนี่ยอยู่
อยู่บนเรือ
อ๋อดีไหม
เอาบอแบนบอกมาพระเอกแบบค่ะ
แอร์ แอร์
เอ
แฮ
เอาโอ้ยถ่ายคลิปกับบอเซตหนากล้องตัวพี่น้อง
บอเซตบอเซต
เขาบอกว่าขั้นตอนแรกของการถ่ายคลิปคือการเช็ดหน้ากล้องนะคะ
เนาะเช็ดตอนนี้ก็ได้เนี่ยเอา
บอสโจบอกนะคะ
อุ้ยหนาใสครับบักคา
อุ้ย ใส่มาซ่อนซิวขึ้นเต็มอยู่
ใสตอนนี้ ถ่ายด้วยกล้อง 16 Pro Max นะครับ สีอะไรนะสีทะเลทราย
มาถามวันนี้นะครับเรา
ไทเทเนียมสีทะเลทรายค่ะ
มีคำถามมาถาม คำถามวันนี้คือ
ตอนแรกอยากจะได้1 เทราไบต์นะคะแต่ว่าตังค์ไม่ถึงค่ะ
โอเค
ใส่อะไรใส่หัวไป
มาสัมภาษณ์หน่อยครับ บรรยากาศวันนี้หนาวไหมหรือว่าร้อน
ไก่อกไก่อกไก่อก
อ่า ตอนนี้อากาศกำลังพอดีนะครับ ประมาณ50องศาเซลเซียส
เสียเสียด
อืม
เดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์เจ้าถิ่นนะคะเพราะว่าเจ้าถิ่นอยู่นี่นะ
เอาสัมภาษณ์
เป็นไงบ้างคะ นักท่องเที่ยวมาเยอะหรือเปล่าคะ
สอง ไกด์ไกด์ไกด์แนะนำเลย
ไกด์เจ้าถิ่นนะคะนักท่องเที่ยวอยู่เยอะไหมคะ
สัมภาษณ์ไก่ก็
ใส่น้ำเชียว
ไก่น้ำเจียว
นี่ คนนี้นะคะเป็นมิตรมากเลยต้นราตรีอ่ะยิ้มอ่ะน้องยิ้มยิ้มหน่อยยิ้ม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 มาเห็นไหมน้องยิ้มนะคะ
ขาบไก่เลย
น้องต้อนรับแน่น้องยิ้มให้แล้วน้องยิ้ม
อยากสอบถามความรู้สึกจาก
น้องยิ้มน้องยิ้ม
คือพวกเรานะคะมาเที่ยว ที่นี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
เราจะถามความรู้สึกของคนที่อยู่แถวนี้นะคะว่า คุณป้ามีความรู้สึกยังไงว่า
คุณป้าเราตบมือกัน
ป้าจังไหน
ตบมือ
ป้าจังไหนเออ
ตบมือ
คุณพี่มีความรู้สึกยังไง ถึงแบบว่ามันจะเข้าช่วงฤดูแบบน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าคนมาเที่ยวกันเยอะเนาะบรรยากาศแบบเนี้ย
เอาสิรอจังไหนไปเดี๋ยวโอ๊ย
คุณพี่ ผู้ชายมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
เตยมันขาบลูกเธออันแลน <laughs> ปล่อยจังหวะ
อ๋อเขาเป็นมีดอยู่เขาเป็นมีดเขาเป็นเจ้าถิ่นที่
ครับเพราะ
เออ
ดีสัมภาษณ์ให้จบแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
คลิปนี้ก็หาสาระไม่ได้นะครับตอนนี้ อันนี้เป็นการแบบเปิดคลิปมาแบบ เรียวๆเลยนะครับ
เออไม่สวยเลย
เจ๊ตัง เจ๊ตัง
ผู้สาวถิ่นกับพาไป
สภาพเจ๊ตังตอนนี้แบบไม่ไหวเลยอะ
สอบถามคือ แต่
ลงแรงมันออกมาฮะซอฟฟัง
อืม
โนแม่แต่มันเป็นทอนธรรมชาติ
มันจะอะไรอุ้ย
อย่างไม่ยัง
ไปเถอะ
หาเบิ่งก่อน
หนูจะรีบไป วันนี้หนูมีรับเชิญ
รับเชิญคนอื่น
ไว้มื้อนี้เขาต้องพาไปเด้เขาต้องไป check sound
วันนี้หนูจ้างช่างมาแม่
ฮะ
มาจ้างช่างมาวันนี้เวรหนู check sound
วันนี้เวนเราขึ้นไป check sound นะคะ
เอาวันนี้ไงออดิชั่น
เราต้องรีบขึ้นไปอ่ะเพราะว่าวันนี้เวทีตั้งเร็วแล้วก็เราต้องรีบไป
นักร้องหญิงใหม่
check sound นะคะเพราะว่าเรามีก่อนเต้ยก่อนใหม่ค่ะคืนนี้เราติดตามค่ะเรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะคืนนี้
อืม
เซอร์ไพรส์อย่างกับพ่อลูก เพราะว่า
ปวดเยี่ยวว่า
เจ้าของ
ปวดเงียว เดี๋ยวไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ให้คลิปครบ8 นาทีนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแวะเที่ยว แวะถ่ายรูปนิดนึงเออขี่รถผ่านมา เพื่อนก็เราจอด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 โอ้ยบรรยากาศดีมากอุ้ยสูงมากเลยอะดูยอดไม้สินู้นอยู่ สูงมากเลยอะไม่น่าเชื่อนะว่าประเทศไทยเราก็มีที่เที่ยวแบบ สวยๆ งามๆ เยอะมาก เนี่ย ขออีก1 นาทีนะครับบ่แม่นเวทีเฮาพู้นน่ะ ที่แรกนึกว่าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ตั้งอยู่ตรงนั้นแต่ไม่รู้ว่าลงไปตรงไหนเขาบอกว่าตั้งอยู่หน้าที่ว่าการนะครับ บรรยากาศแบบดีมากเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดชมวิวเหรอตรงนี้ แล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องนุกเกอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับนุกเกอร์ลำเพลิน Official นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย